เวลา เก้านาฬิกาสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลจังหวัดนครปฐม พระราชทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลและสถาบันสมทบประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่หนึ่งทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่พระสงฆ์ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาและปริญญาตรีจำนวน สิบเอ็ด รูป ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม คน เกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลจำนวน สี่ คน เกียรติบัตรแก่ศาสตราจารย์เกียรติคุณและศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณจำนวน เจ็ด คน โดยสภามหาวิทยาลัยมีมติพิจารณาอนุมัติแต่งตั้งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์เกียรติคุณด้วย ซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลจะขอพระราชทานเฝ้าถวายเกียรติบัตรต่อไป จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน สองพันเก้าร้อยสาม คน และพระราชทานพระราโชวาทความตอนหนึ่งว่า ในโอกาสที่ท่านทั้งหลายสำเร็จการศึกษาและมีภาระหน้าที่อย่างสำคัญที่จะต้องสร้างสรรค์อนาคตอันรุ่งเรืองแก่ตนเองและสังคมส่วนรวม ข้าพเจ้าใคร่จะปรารภกับท่านถึงคุณสมบัติประการหนึ่ง ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติกิจการงาน คือความมีวิจารณญาณ วิจารณญาณนั้นหมายถึงปัญญาที่สามารถหยั่งรู้และวินิจฉัยเหตุผลต่างๆได้อย่างละเอียดรอบคอบและถูกต้อง ผู้มีวิจารณญาณจะไม่หลงเชื่อตามสิ่งใดหรือผู้หนึ่งผู้ใดโดยง่ายและไม่ด่วนหวั่นไหวไปตามข้อมูลข่าวสารที่ได้รับ แต่ตระหนักถึงความรู้ความเป็นจริงได้ด้วยการใคร่ครวญหาเหตุผลโดยใช้หลักคิดอันถูกต้องเที่ยงธรรมปราศจากอคติ โดยในนี้บุคคลก็จะสามารถจำแนกแยกแยะความจริงความเท็จรวมทั้งสิ่งที่เป็นคุณเป็นโทษได้อย่างเที่ยงตรงทำให้รู้ทันคนรู้ทันโลกสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างผาสุกมั่นคงและประกอบกิจงานกิจการงานให้สำเร็จผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนพยายามสร้างเสริมคุณสมบัติข้อนี้ให้มีขึ้นในตนโดยระลึกไว้เสมอว่าสังคมใดประกอบด้วยบุคคลที่มีวิจารณญาณสังคมนั้นย่อมมีแต่ความเจริญก้าวหน้า ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีของวงดุริยางค์วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ชุดใจกว้างใหญ่ทั่วขอบฟ้าไทยเป็นการแสดงบอดี้เพอร์คัชชั่นผสมผสานกับดนตรีจีนและภาษามือประกอบการแสดง เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเป็นวันแรก โดยปีนี้สภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพื้นพิภพ แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณ โดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพื้นพิภพ อันเป็นคุณูปการต่อราษฎร และวงการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทย ได้แก่ทางธรณีวิทยา อุทกวิทยา อุตุนิยมวิทยา และดาราศาสตร์ รวมทั้งทรงส่งเสริมความรู้ทางวิทยาศาสตร์พื้นพิภพ ให้แก่นักวิจัย นักวิชาการ ตลอดจนคณาจารย์และเยาวชนผู้ด้อยโอกาส ได้มีโอกาสพัฒนาตนเอง ผ่านโครงการพระราชดำริต่างๆ และถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาวนศาสตร์ แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณ โดยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านวนศาสตร์ ทางระบบนิเวศ กับการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ทรงปลูกฝังค่านิยม และคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่พุทธศาสนิกชนปฏิบัติตาม โครงการคืนธรรมชาติสู่ธรรม ในพระสังฆราชูปถัมภ์อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้มีพระดำริให้กรมป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดทำโครงการธรรมจักรสีเขียว เพื่อมอบรางวัลให้แก่วัดชุมชน และประชาชนในท้องถิ่น ที่มีส่วนร่วมในงานด้านป่าไม้ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สำหรับวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนสองคน ปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนหนึ่งคน และและมีผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนความสำคัญตอนหนึ่งว่า การที่บัณฑิตทั้งหลายได้สำเร็จการศึกษา นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงความอดทน ภาคเพียรและมุ่งมั่นที่จะศึกษาเล่าเรียนจนประสบผลสำเร็จแล้ว ยังแสดงให้เห็นว่าแต่ละคนมีความรู้ทางวิชาการที่จะนำไปใช้ประกอบกิจการงานเลี้ยงตัวได้อีกด้วย แต่ในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพการงานนั้น ไม่ว่าจะมีความรู้มากเพียงใดก็ตาม หากขาดความสุจริต ก็อาจจะนำความรู้ไปใช้ในทางชั่วทางเสื่อม ก่อให้เกิดโทษเสียหายแก่ตนเอง สังคมและประเทศชาติ บัณฑิตจึงต้องยึดมั่นในคุณธรรมความสุจริต อันจะเป็นเครื่องเตือนใจให้ประพฤติปฏิบัติ แต่ในทางที่ถูกที่ควร พร้อมกันนั้น ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญต่อโลกเช่นทุกวันนี้ บัณฑิตจะต้องรู้จักปรับตัวให้ทันการทันโลก โดยติดตามความเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าของสรรพวิทยาการ หมั่นเพิ่มพูนทักษะการใช้เทคโนโลยี และเสริมสร้างความรู้ความชำนาญในด้านต่างๆ อยู่เสมอ ถ้าทำได้ดังนี้ แต่ละคนก็จะสามารถดำเนินชีวิตและประกอบสัมมาชีพ สร้างตัวสร้างฐานะให้มีความเจริญมั่นคง อันจะนำมาซึ่งความวัฒนาผาสุกของประเทศชาติได้อย่างแน่นอน
ความสุขความเจริญของ